สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนกันนะคะ เป็นกระเป๋าหนังปลากระเบนคาดงูด้านข้างสองข้างเป็นสีแดงวายนะคะ ไซส์จะอยู่ที่แปดคูณสี่จุดห้าคูณหนึ่งนิ้วจ้า สายเป็นหนังวัวสามารถปรับระดับได้นะคะ รุ่นนี้จะมีสายสะพายให้เป็นซิปเดียวนะคะ คาดงูไปถึงด้านหลังนะคะ สวยงามมาก และซับด้านในจะเป็นสีเดียวกับกระเป๋าด้านนอกคือสีแดงวายนะคะ จะเป็นหนังวัวบวกผ้าร่มนะคะ สองช่องยาว สี่ช่องแบงค์ สิบสองช่องบัตร หนึ่งช่องซิปนะคะ สวยงามมากค่ะ ท่านใดสนใจสามารถทักแชทสอบถามขอดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนสั่งซื้อได้นะคะ ทุกใบจะเป็นสีเดียวกันนะคะ ช่วงนี้แต่คนละลายนะคะ ตอนนี้เรามีสต็อกให้เป็นสีเดียวกันหมดทุกสีนะคะ น้องสวยงามทุกใบนะคะ แต่เรามีสีเดียวนะคะ ตอนนี้สีอื่นหมดแล้วจ้า ตอนนี้เรามีสต็อกแค่สีแดงไวน์ใครสนใจสามารถทักแชทขอดูลายได้นะคะ ลายแต่ละใบจะไม่เหมือนกันค่ะทุกคน อย่าลืมทักแชทสอบถามขอดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนสั่งซื้อได้นะคะ ทางร้านของเรามีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อเลือกชมนะคะ ส่วนใบนี้จะเป็นกระเป๋าหนังปลากระเบนคาดงูสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ใส่ book bank ได้เลยจ้ะ น้องเป็นใบใหญ่ไซส์แปดนิ้วนะคะแปดคูณสี่จุดห้าคูณหนึ่งนิ้วนะคะ วันนี้ไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ